วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ไบรท์ วชิรวิชญ์ปล่อยซิงเกิลใหม่ Lost and Found เพลงสากลเพลงแรกพร้อมเอาเรื่องราวในชีวิตมาถ่ายทอดลงมิวสิกวิดีโอค่ะ
ผมว่าทุกคนน่าจะมีวิธีเก็บความทรงจำที่แตกต่างกันแบบบางคนเขาอาจจะถ่ายรูปเก็บไว้บางคนอาจจะโพสต์ status แต่ของผมผมแบบอยากจะเอาความทรงจำเนี้ยเก็บไว้ใน MV แล้วก็เพลงเพลงนี้ ส่วนตัวเป็นคนชอบฟังเพลงสากลอยู่แล้วแฟนๆต่างชาติก็มีเรียกร้องกันมาว่าเอ้ยทำเพลงสากลบ้างสิอยากฟังแล้วแบบ touch เลยอยากเข้าใจเลยไม่อยากมานั่งอ่านซับอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยภาษาอังกฤษมันก็เป็นภาษาสากลเราก็อยากจะทำเพลงที่มันมีความสากลแบบนี้บ้าง
เจนนิเฟอร์ คิมลุ้นทุกครั้งที่ได้ยินเสียงร้องของผู้เข้าแข่งขันในรายการ The Voice All Stars ว่าเสียงที่คุ้นหูนั้นเป็นของใคร เพราะหลายคนพัฒนาไปไกลจนจำไม่ได้ว่าเคยเป็นลูกทีมด้วยซ้ำค่ะ
หลายคนคาดหวังว่าโค้ชน่าจะจำได้ แต่บางทีอะจำไม่ได้เว้ยบางทีครับคล้ายๆบางทีจำไม่ได้เลย แต่ที่เด็ดคือแค่อีกคนนั้นมันยืนอย่างเงี้ยแล้วมันหายใจจำได้เลยอะนักร้องเนี่ยถ้าร้องเก่งๆ หรือมีเสียงที่น่าประทับใจ ลมหายใจยังเป็นที่จดจำเลยอย่าว่าแต่เสียง นักร้องกลับมาแก้มือตัวเองเพื่อให้ได้แชมป์ส่วนโค้ชกลับมาแก้ไขอดีตที่ตัวเองเคยทำไว้แล้วยังรู้สึกว่าไม่พอใจ แต่คนดูจะสนุกมาก
คืนนี้แล้วที่เจ้าหญิงยุคใหม่จะตามหาเจ้าชายในฝันใน My Sassy Princess เจ้าหญิง 2022 ประเดิมตอนแรกกับซินเดอเรลล่าที่ได้เอินเอินฟาติมาประกบแบงค์ทิติค่ะ
ดีใจที่แบบได้แสดงสักทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าฝันมาตั้งแต่เด็กหนูแบบอยากเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็ติดตามพี่แบงค์ทิติอยู่แล้วด้วย แล้วก็เรื่องแรกก็ได้ประกบคู่แบงค์ทิติเลยนะคะ ก็เลยดีใจมากๆค่ะซีนแรกอะหนูเกรงพี่แบงค์มาก แต่ว่าพอไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มสนุกแล้วพี่แบงค์เขาก็ช่วยแนะนำหลายอย่าง ส่วนมากจะเป็นสายให้กำลังใจค่ะ
ฝากติดตามด้วยผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนจะชอบในการแสดงของน้องเอิญแล้วก็ energy ของน้องเขาครับ